สวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะสิบหกเดือนสิบ สองห้าหกแปดนะครับ อ่าวันนี้มาดูข้อแตกต่างนะครับรถอาจจะหน้าตาเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ข้อแตกต่างกันคือคันนั้นเป็น บี ยี่สิบเจ็ด นะครับคันนี้เป็น บี ยี่สิบสี่ นะครับแต่ ตัวรถนะครับเป็นปีใหม่ทั้งคู่เลยคันนี้สิบหกชั่วโมงนะครับคันนี้สองอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ เรามาดูข้อแตกต่างกันเลยนะครับว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ต่างกันอย่างไรบ้าง อย่างที่แรกเลยที่รู้กันเลยก็คือ ขนาดความกว้างของล้อรถนะครับเท่ากันนะครับหนึ่งเมตร ล้อหน้าหนึ่งเมตรล้อหลังหนึ่งเมตรสองเซนเท่ากันทั้งคู่นะครับความกว้างของตัวรถเท่ากันความยาวของตัวรถเท่ากันนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันเลยคือเครื่องยนต์นะครับคันนี้ขนาดเครื่องยนต์มาที่ อ่ายี่สิบสี่แรงนะครับคันนี้ขนาดเครื่องยนต์มายี่สิบเจ็ดแรงนะครับแรงอาจจะเยอะกว่าความเสียงเดี๋ยวมาฟังเสียงแตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้ออกจะอาจจะดุไปหน่อยเนาะเดี๋ยวมาฟังยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบสี่นะครับ ต่างกันอยู่แล้วเสียงเครื่องยนต์เพราะว่ายี่สิบเจ็ดแรงยี่สิบสี่แรงจะต่างกันเนาะเสียงเครื่องยนต์ อันนี้ออกจะนุ่มๆหน่อยเนาะ เป็นไง เสียงก็ออกนุ่มๆหน่อย แล้วสิ่งที่ให้มานะครับรอบ พี ที โอ ก็จะต่างกันด้วยขนาดรอบ พี ที โอ ตัวนี้เป็นห้าร้อยสี่สิบกับ เก้าร้อยแปดสิบนะครับแต่เป็นยี่สิบเจ็ด ห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อย ห้าสิบนะครับรอบ พี ที โอ ต่างกันแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนาะแล้วก็มี draft control เพิ่มมายี่สิบเจ็ดแรงต่างกันที่เครื่องยนต์แล้วนะครับเบาะ เบาะเป็นเบาะสไลด์ได้นะครับตัวนี้ มีตัวสไลด์ เลื่อนเลื่อนออกได้แต่รุ่นยี่สิบสี่ปรับระดับไม่ได้นะครับปรับระดับไม่ได้ ตัวนี้ปรับระดับไม่ได้สไลด์ไม่ได้นะครับต้องขยับเอาอย่างเดียวเนาะ แล้วมาดูจุดที่ต่างกันอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เห็นชัดเลย คือ draft control นะครับตัวนี้ยี่สิบเจ็ดแรงทำ draft control มาด้วยใช้ช่วยในการเกษตรกรนะครับไม่ต้องขึ้นลงปรับหางปรับอะไร draft control ช่วยได้นี่ครับสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ เนาะตัวนี้นะครับ เป็นยี่สิบสี่มันจะ ไม่มี draft control นะ ตัวนี้จะไม่มี draft control ก็เป็นเรื่องปกติ แต่คันนี้บอกเลยว่ารถใหม่มากๆ เป็นรถ สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ไมล์จริง เรารับประกันให้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์จริงนะ ไม่ใช่ไมล์แท้ไมล์จริง มีค่าตกใจให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คันนี้เปิดราคาเลยก็ได้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะ พี่มาดูด้านหลังครับ ยี่สิบสี่ เนี่ย ยังไม่ได้ใช้ พี ดี โอ เลยนะ ตัวยี่สิบสี่ แล้วดูชุดแขนหลังโซ่ข้างอะไรนะครับ แบบว่าใหม่มากๆเลยนะครับ อ่ะ มาดู ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ใช้มาบ้างแล้วเนาะใช้มาบ้างแล้ว มีการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ แต่รถคันนี้ทั้งสองคันบอกเลยว่ายังไม่เข้าร่องอ้อย เพราะว่าไม่มีโครงกันอ้อยนะครับ ก็เรื่องเหมาะในการใช้งานก็โอเคนะครับ ยี่สิบเจ็ด เปิดราคาได้เลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาโตรถเดี๋ยวแถมโครงกันอ้อยให้ฟรีนะครับ สนใจติดต่อครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม ร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย สอง คันนี้ แต่ถ้าไม่ย้ายถ้าไม่อยากได้ สอง คันนี้ เรามีให้เลือกอีกเยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คันนะครับสำหรับรถรุ่นเล็กๆเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝาก สอง คันนี้ไว้ก่อนความแตกต่างของเครื่องยนต์นะครับ แล้ว ฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ